แชร์ประสบการณ์ประกันสังคมจากทางบ้านนะครับ เราส่งประกันสังคมมา ยี่สิบสอง ปี สิ้นเดือนไปเกษียณ รับเงินบำนาญ สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ดีที่ไหวตัวทันไม่ต่อมาตรา สามสิบเก้า งั้นเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
อ่ะนะครับเราขออ่านนะขออ่านทวนเราส่ง ยี่สิบสอง ปีสิ้นเดือนไปเกษียณรับบำนาญ สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทก็พอถูไถดีที่เราไหวตัวทันออกออกจากงานตอนอายุ สี่สิบเก้า ปีนะครับแล้วก็เขาบอกให้ส่งมาตรา สามสิบเก้า เราไม่ยอมเลยกลับเข้าไปทำงานเล็กๆพอได้ถูไถส่งมาตรา สามสิบสาม จนจบ ห้าสิบห้า ปีนะครับชัยโยเป็นไทยแล้วอ่าเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเนี่ยนะครับไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับได้ต่อเดือนนะทุกๆเดือนได้ไปตลอดชีวิตเลยนะครับก็ดีใจด้วยเพราะว่าบางคนเนี่ยโฟกัสในเรื่องของบำนาญนะแต่แต่พลาดไปส่งมาตรา สามสิบเก้า เพราะความไม่รู้เพราะเหตุของ ไม่ทันคิดว่าการส่งต่อมาตราประกันสังคมจะทำให้มีผลต่อฐานเงินสมทบนะครับเฉลี่ยใน หกสิบ เดือนสุดท้าย เป็นผลสืบเนื่องให้ทำให้บำนาญชราภาพที่ควรจะได้รับเยอะๆกลับได้น้อยลงนะครับเพราะนั้นหลายท่านไม่รู้ข้อนี้นะแล้วก็เป็นประเด็นที่ผมมักจะเอามาพูดถึงมาพูดคุยนะครับกันเรื่อยๆเพื่อให้ทุกท่านนะครับตระหนักในประเด็นนี้คือมาตรา สามสิบเก้า มีประโยชน์มากนะไม่ใช่มาตราที่ไม่ควรต่อถ้าคุณมีวัตถุประสงค์ในการอยากใช้สิทธิประโยชน์นะครับการต่อมาตรา สามสิบเก้า นะครับเป็นเรื่องอที่เหมาะสมแล้วแต่ถ้าเกิดเราโฟกัสเรื่องบำนาญนะครับทำงานมานานและโฟกัสว่าอยากได้บำนาญเยอะๆแล้วนะครับในช่วงนั้นเป็นช่วงอายุเยอะแล้วอายุอ่า สี่เก้า ห้าสิบนะครับแล้วเนี่ยอีกไม่กี่ปีจะเกษียณและคาดว่าวางแผนไว้ว่าจะเกษียณเพื่อรับบำนาญการส่งมาตรา สามสิบเก้า ในช่วงนั้นไม่ควรอย่างยิ่งเพราะมันจะผิดวัตถุประสงค์ของการเกษียณและได้รับบำนาญเยอะๆนะเพราะมันจะทำให้ฐานเงินสมทบเฉลี่ยน้อยลงไปนั่นเองนะครับเพราะนั้น เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่เราต้องรู้เอง นะครับเข้าใจเองนะไม่งั้นเราก็อาจจะผิดพลาดได้นะครับแล้วก็ทำให้มันกลับไปแก้ไขลำบากนะเพราะว่าพออายุเยอะๆเนี่ยการจะกลับไปทำงานนะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆและทำงานแล้วให้ได้ฐานเงินสมทบเหมือนดังเช่นก่อนเก่าเนี่ยนะครับฐาน หนึ่งหมื่นห้าพัน ขึ้นไปเนี่ย มันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะเพราะอายุเยอะแล้วเนี่ยเขาคงไม่ได้จ้างคุณในตำแหน่งเดิมนะครับหรือในเงินเดือนเดิมหรอกนะครับถ้า ไม่ใช่ในระดับผู้บริหารมาแต่เก่าก่อนนะครับเพราะนั้นประเด็นเนี้ยเป็นเรื่องที่ต้องอ่าเข้าใจนะรับรู้ไว้นะครับเกี่ยวกับมาตราสามสิบเก้าจะได้วางแผนกันถูกเพราะนั้นการรู้ไว้ตั้งแต่ตอนที่เรายังไม่ถึงจุดนั้นเนี่ยมันทำให้เราเตรียมความพร้อมว่าโอเคเมื่อใดก็ตามที่เราอายุเยอะขึ้นแล้วมันมีเหตุให้ต้องเลิกทำงานก่อนอายุห้าสิบห้าอ่าไม่ว่าจะถูกเลิกจ้างหรือบริษัทปิดกิจการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับหรือลาออกเองเพราะว่างานไม่น่าสนใจหรืองานไม่สนุกอะไรแบบเนี้ยนะครับเราจะได้รู้ทันว่าโอเคเราวางแผนจะมาได้รับบำนาญเยอะๆเพราะนั้นเมื่อ หลุดจากมาตราสามสิบสามเราจะไม่ต่อมาตราสามสิบเก้า แล้วเดี๋ยวเราจะไปใช้สิทธิประโยชน์นะครับในส่วนของบัตรทองแทนนะครับในระหว่างนี้นะระหว่างรอเพื่อยื่นขอรับบำนาญนะครับเราก็ไม่ส่งมาตราสามสิบเก้าไม่ส่งประกันสังคมใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่าอันนั้นก็คือการวางแผนนะครับที่ทำให้เราเข้าถึงเป้าหมายคือแต่ละคนมีเป้าหมายเหมือนกันนะ ไม่มีผิดไม่มีถูกบางคนเลือกที่จะต่อมาตราสามสิบเก้าเพราะอยากได้สิทธิประโยชน์ไปเรื่อยๆตลอดชีวิตก็ไม่ผิดเช่นเดียวกันนะครับเขาก็ต่อได้นะ มันขึ้นอยู่กับว่าวัตถุประสงค์เราอย่างไรมากกว่านะครับสามารถแชร์ประสบการณ์ประกันสังคมนะครับความคิดความเห็นนะครับกันเข้ามาได้เรื่อยๆฝากกดไลค์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
ก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับโดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เดินนะครับเข้า ดับเบิลยู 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 นะครับ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับแล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับหากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับเมื่อสมัครสมาชิกนะครับจะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับและกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลักหมายเลขโทรศัพท์นะครับรหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับคำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็กดถัดไปยืนยันตัวตนนะครับสามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับให้ทำการคลิกขอ โอ ที พี นะครับ โอ ที พี จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับให้ทำการกรอก โอ ที พี นะครับหกหลักแล้วก็กดยืนยันนะครับมันจะขึ้นคำว่ายืนยัน โอ ที พี สำเร็จ เมื่อยืนยัน โอ ที พี สำเร็จแล้วนะครับทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคมกรอก username นะครับแล้วก็ password ได้เลยแล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับอีกเรื่องหนึ่งขอเตือนภัยนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัย หนึ่ง นะครับดาวน์โหลดแอปจากแหล่งที่น่าเชื่อถือเช่น Apple Store Google Store นะครับ Play Store นะ แล้วก็ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานแอปนั้นนะครับ แล้วก็ สาม นะทำรายการด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับ ไม่ส่งมือถือต่อให้คนอื่นทำรายการให้นะครับ ไม่ดัดแปลงปฏิบัติการนะครับ อย่างเช่น jailbreak หรือ root นะครับ ไม่คลิกลิงก์จาก เอส เอ็ม เอส นะครับ หากสงสัยสอบถามไปอยู่ยังหน่วยงานต้นทาง อย่างเช่นธนาคาร ไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ อย่าตั้งรหัสที่เดาผ่านง่ายนะครับ และเปลี่ยนรหัส ทุกๆ สาม เดือนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญดูแลคำแนะนำผู้สูงอายุด้วยนะครับระมัดระวังผู้สูงอายุเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นการนะครับใช้ mobile banking อย่างปลอดภัยแล้ว อีกเรื่องสำคัญนะครับ ห้า สิ่งที่ธนาคารตัวจริงจะไม่ขอให้คุณทำ หนึ่ง ถามข้อมูลลับที่ใช้ในการทำธุรกรรมคุณ ขอให้ส่งข้อมูลส่วนตัวหรือข้อมูลทางการเงินไปให้นะครับ ให้กรอกแบบฟอร์ม online banking ในในลิงก์ที่ส่งมาให้ ซึ่งเป็นลิงก์แปลกปลอมนะครับ สี่ นะครับ ขอให้ลองทดสอบนะครับ ธุรกรรมออนไลน์ต่างๆ ให้ทดสอบโอนเงินอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็เสนอให้ใช้แอปที่ไม่ใช่มาจาก Official App นะครับของธนาคารระมัดระวังด้วยมิจฉาชีพนะครับ มาในรูปแบบต่างๆ หากไม่ทันระวังเงินของคุณอาจจะตกเป็นของมิจฉาชีพได้ระมัดระวังด้วยนะครับ